ฉะนั้นงวดวันที่ หนึ่งกันยาเนี่ยสี่กับหกน่ะมีโอกาสมาน้อยแต่ไม่บอกว่าดับนะครับอันที่มันน้อยๆเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะมาก็ได้นะครับเพราะว่าสูตรผมมีสี่นะครับงวดนี้สูตรผมมีสี่แล้วเห็นไหมครับอันนี้คือผมให้ดูสถิติไปแล้วนี่คือเลขของผมที่มันเด่นออกมาปรากฏว่าเลขสามเห็นไหมครับออกมาห้าครั้งเลขเก้าออกมาห้าครั้งครับเลขเลขสี่ออกมาแค่สองครั้งเองส่วนเลขห้าจะออกมาทั้งหมดสี่ครั้งเห็นไหมมันมันต้องมาแน่ๆครับสาม สี่ ห้า เก้าแต่งวดนี้ผมให้เด่นห้ากับเก้า ส่วนงวดนี้ผมฟันห้า ห้าตัวแรกที่ผมจะเจาะให้นะฟังดีๆเดี๋ยวผมให้แคป ช่วยดันช่วยกดไลค์กดแชร์ก่อนแม่แม่ไม่ถึงห้าร้อยเลยนี่ ไม่ถึงห้าร้อยคนเลยครับ ไม่ถึงห้าร้อยคนเลย ตะกี้มันจะถึงอยู่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปไลฟ์อีกเพจหนึ่ง เพจนั้นคนน่าจะเห็นดีกว่านี้ เลขห้านะตัวแรกนะครับที่โอกาสจะมานะจะเป็นห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งฝากจำไว้ดีๆนะครับอันนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้เดี๋ยวผมให้ ให้จดนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมให้แคปนะครับส่วนเลขตัวที่สองนะครับ ที่ มีโอกาสมาก็คือห้าสามนะครับเออ ส่วน เลขตัวต่อมานะครับจะเป็นห้าเจ็ดนะครับส่วนเลขเก้านะครับ เก้านี่ที่โอกาสจะมาได้นะจะมีเก้าหนึ่งนะครับจะมีเก้าศูนย์ แล้วก็จะมีเก้าตัวอัดตัวมักนะครับส่วนเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับก็คือ ผมว่ามันง่ายเกินไปถ้ามันออกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับเพราะว่า ไม่น่าจะมานะครับอาจจะมาไม่รู้อันนี้คือผมตามความคิดผมนะแต่คือผมให้ไปซื้อ lottery ก็คือหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแต่ดูแล้วนะครับ เก้าเจ็ด มัน ผมว่ามันไม่น่ามามันไม่น่ามาคู่กันนะครับ ตามความคิดผม อันนี้คือแค่ความคิดผมนะเพราะว่าเพราะว่าสูตรผมมันไม่เด่นเจ็ดเห็นไหมเมื่อกี้คือสูตรสูตรที่ผมให้อีกห้าสิบคนจะเปิดใบกระดาษแล้วครับ แล้วไปซื้อไวๆนะฟ้าไปซื้อเด้อ ว่าเดี๋ยวเขาหาว่าโอ้ ไม่เอกกลับมาเลยตีทำใบกระดาษไว้แล้วตีเจ้ามือย่านเด้เจ้ามืออั้นเด้เออได้แล้วไปซื้อโลด เออไปซื้อเลยนะครับ การรอนี่ทรมานที่สุดเนาะ รอทรมานอีหลีเหลืออีกห้ายังบ่ฮอดอีกห้าสิบคนแล้วไหม หน่อยนึงหน่อยนึง แต่ล่างนะครับผมว่าน่าจะมีห้านะงวดเนี้ย ห้าครับเด่น แต่หลายสำนักให้เก้าเด่นล่างจังเลย ไม่แน่ห้าแต่ห้าเด่นล่างงวดนี้ lottery ผมก็ยังไม่ขึ้นเลย จากใบแล้วโอ้นี่ หกใบแล้วนี่เออ หกใบแล้ว สองแปดนี่แหละสูตรสูตรนี้แหละที่ผมได้ที่ที่ผมได้จากสูตรใหม่ที่ผมทำลาวเนี่ย บรอแล้วครับข้าม <laughs> เพราะว่า เวลามันก็ไปไวไปไวแล้ว เบิ้งย้อนหลังเอาเอง อ่ะ แป๊บนึงเลยถ้าเราใช้หน้าสดเราจะรอดไหมเนี่ยผมขอดูก่อนนะเพราะว่ามันเป็นเสียงมา เออรอดอยู่ หน้าสดงดแอป หน้าคือผีเนี่ยไหม เอาแคปครับ ขนมไทยห้ากับเก้างวดนี้ผมฟันห้านะครับมีเจาะเจาะมีเก้าหนึ่งนะครับเก้าศูนย์ ห้าเจ็ดห้าหนึ่งนะครับห้าสามนะครับ สามตัวงวดนี้ผมให้ห้า เก้าศูนย์นะครับสามห้าเก้านะครับเม็ดเดียวงวดนี้ผมให้เก้าห้าหนึ่งนะครับ มักแหงงวดนี้ผมให้เก้าสามกับห้าศูนย์ถ้าชอบจัดเลยนะงวดนี้ผมชอบเก้าสามกับห้าศูนย์งวดนี้สูตรมีเบิ้ลจะมีสี่สี่เก้าเก้าแล้วก็ห้าห้านะครับส่วนเลขใบกระดาษนะครับ ก็คืออยู่ในนี้แล้ว ดูแป๊บนึง ถ้าให้แบบนี้จะเห็นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวผม แกล้งคนก่อนแป๊บนึงผมขอเบิ่งก่อนเด้อว่าถ้าให้จังซี่มันสิกลับหัวบ่ อากาศก็ฮ้อนอีหลีขนาดอยู่ในห้องนี่นี่ ตุ๊กตา บึ้ง โอ้ยหน้าคือศพไหม <laughs> แป๊บนึงขอใส่เอฟเฟกต์ก่อนบ่รอดบ่รอด เราต้องใช้เอฟเฟกต์เพื่อความอยู่รอด อ่ะแคปครับ รอบนี้เม็ดเดียวนะครับสี่ห้าเก้าแคปไป รอบนี้เม็ดเดียวครับสี่ห้าเก้าแคปไป สี่เก้าเก้าสี่แล้วก็ห้าสองถูกใจไหมครับ อ่ะแคปด้านหลังดีกว่าไม่เห็นดอก แคปครับ ใครรออยู่นี่ เอาไปซื้อครับชอบไหม เม็ดเดียวครับนี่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  ให้ สี่ห้าเก้านะครับเลขตัดออกมาจะมี สี่ห้า เก้าสี่ครับแล้วก็ห้าสอง ถ้าพี่ๆแม่ๆอยากวัดใจแม่ๆพี่ๆเล่นชุดนี้ครับแต่ถ้า ไม่อยากวัดใจก็เล่นชุดใบสีชมพู แต่รอบนี้เลขวัดใจจะเป็นสี่ห้าเก้านะครับจะมีสี่ห้าเก้าสี่แล้วก็ห้าสองคัดมาให้แม่ๆแล้วนะครับ ห้าสองนี่คือสวยมากๆโดดเด่นมากเลยนะครับบอกเลยว่ามันโดดเด่นมากๆกับสี่ห้านะครับ สี่ห้าสองนะครับสี่ห้าสอง สี่ห้าเก้านะครับแคปไปเด้อ นี่ นี่นี่นี่แคปไป ได้เลขแล้วไปซื้อนะครับชอบตามไม่ชอบไปผ่านเงินในกระเป๋าตังค์พี่เองนะครับผมว่าพูดดอกแต่ว่าห้าสองนี่มันสวยมากเมื่อกี้แม่ติมพี่ติมให้สองใช่ไหม บังเอิญของผมเลยนี่ห้าสองนี่ เออผมคิดแล้วคิดอีกนะว่าผมสิฟันตัวไหนผมว่าผมฟันหาเพราะผมคิดว่ามันต้องมีห้านะสี่ห้าเก้าสี่ห้าสองนะครับได้แล้วไปซื้อเลยนะครับก่อนที่เลขมันจะปิด ไปซื้อ lottery เลยนะครับส่วนอันนี้ จะเป็นเลข อันนี้จะเป็นเลขก็คือจะเป็นชุดสีชมพูนะครับ ชุดสีชมพู มีแค่นี้ครับผมว่ามีแล้วเพราะว่าธูปผมไม่จุดนะเพราะว่าปู่ปู่ไม่อยู่ธูปผมว่าจุดโดนแล้วนะครับธูปผมไม่จุดนะครับแต่ว่าถ้าจะไปตามใครที่จุดธูปก็ไปตามเลยครับเพราะว่าปู่เขาไม่ให้นะครับ เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้ผมจุดแล้ว บ่ได้ไม่ได้นะครับนี่ ไปซื้อเด้อปังๆขอให้โชคดีขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันนะครับ ไปแล้วนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆดาวยังบ่แล้วครับไว้ก่อนเด้อ โอเคขอให้โชคดีเด้อขอให้เฮงขอให้ปังเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ใบนี้ลง ให้มือนี่แหละลงให้มือนี่แหละเราไปซื้อเอาไปไปปังๆผมสิปล่อยมือนี่แหละผมสิปล่อยคืนนี่แหละเออ ไปสิอันก็เอาไปอันโลดครับไปสิซื้อก็ซื้อบ่แม่นว่าพอออกมาโอ้ยพอเลขออกมาแล้วโอ้ยเสียดายจังเลยไม่ได้ซื้ออย่าโลภเด้อเอาไปตัดเล่นนำมักชุดไหนก็ซื้อชุดนั่นครับแต่ว่าขันมักชุดนี้ก็ซื้อชุดนี้นะครับขอให้โชคดีนะครับขอให้ผู้ย่าเมตตาขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปัง แล้วก็ขอบคุณคนที่อุดหนุนสินค้าด้วยนะแล้วขอบคุณแม่แม่พี่นะที่จะเอาไปลงนำเสนอในช่อง YouTube ขอให้โชคดีขอให้มีเรามีโชคมีลาภร่วมกันแล้วก็ขอบคุณนะครับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีตื่นมารับโชครับทรัพย์ขอให้ดาวโจรปังๆเด้อสวัสดีครับ ดาว